สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กาญจนบุรีนะคะ แล้วเราก็เจอร้านนี้โดยบังเอิญมากๆ ก็คือขายชุดเด็กน่ารักมากดูดิ นี่ ชุดลูกสาวเรา เนี่ยเนี่ยน่ารักไหมเธอ นะคะดูคือชุดน่ารักเยอะมาก
น่ารัก
เมื่อกี้ก็คือดูมาแล้วหลายชุดเลย เนี่ย นี่
<laughs>
น่ารักปะ
อืม
เนี่ยชุดชุดเนี้ยดูเหมือนไม่น่ารักนะ แต่แบบเขาแขวนอะน่ารักเลย
เออ
มีมีหลายตัวนี่ อย่างเงี้ย เราซื้อเลยไหม
อืม
ยังเหรอ
ยัง
ดูดูดู
คือไปแม่ว่าตายเลย
นี่ อุ้ยน่ารักมากเดี๋ยวพาไปดูมีอีกเยอะเลย
ดูดิที่เขาแขวนนะน่ารักมากเลย
ใช่ใช่ นี่ แบบอย่างนี้ก็น่ารักนะ
เอออันนี้น่ารักว่ะ
ใช่ไหมมีสีม่วงด้วยนี่ แล้วก็เมื่อกี้ดูชุดไหนนี่อันนี้ของเบบี จะมีแบบโบด้วยนะ
อืม
เนี่ยบางชุดก็จะมีฟรอกด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มี เด็กเล็กเด็กโต
เนี่ยชุดอย่างเงี้ยแบบไอ้นั่นเลยเด็กโตหน่อย
อันอันนี้โตหน่อยไม่แต่ตอนแรกที่หนูดูอ่ะนี่ให้ดูนี่
เฮ้ยมีหมวกด้วยเหรอ
มีกระเป๋า
อ๋อนึกว่าหมวก
ปะ น่ารักนะ นี่แล้วก็อันนี้น่ารักมาก
เออ
เนี่ยอยากได้อันเนี้ยอยากได้เลยนี่อะไรก็อยากได้
อืม
น่ารัก
ดูดิอันนี้น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก
โห เนี่ยชุดเด็กน่ารักขนาดนี้เหรอ
เออน่ารักกว่าชุดคนโตอีกไง
เนี่ยชุดเนี้ยไม่มีแล้วนะเหลือชุดเดียวทุกคน สวยมากนะ
อืม ดูดิสวยน่ารัก
นี่
นี่ไงชุดเดียวเลยเทียบเลย
ยังไม่ซื้อใช่ปะสรุป
ยัง
ยังเดี๋ยวไว้
แม่ไม่ให้ซื้อ
เดี๋ยวไว้ <laughs> เดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะไม่ไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ อยู่ใกล้ๆอะไรนะคะพี่
อ่าใกล้ๆร้านกอยนสองครับผม
อ๋ออยู่ใกล้ๆร้านกอยนสองนะคะชุดเด็กแบบน่ารักมากดีไซน์แบบ
อ๋อ
เกาหลีสุดทุกคนโอเคใครที่สนใจก็ แวะแวะมาดูได้นะคะ
แวะมา
ส่วนส่วนชื่อร้านก็ขึ้นนี่
อ๋อ search ชื่อร้านก็ขึ้นนะคะ
อ๋อ ชื่อร้านชื่อร้านแล้วว่าอะไรครับ
ปอร์เช่ไมอาคิดสโตครับผม
โอ้
นี่ Porsche My Art Kisto ไปทุกคนใครสะดวกก็มา
อืมแสดงว่าชื่อลูกแน่เลย
ใช่ครับผมชื่อลูกกับชื่อหลานครับผ
<laughs>
<laughs> โอ
ม
เอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวน่ารักว่าอยากได้อะ
้ นี่